มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงรัชกาลที่ 10 และราชินีเสด็จวัดปากน้ำ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่ง ไปเป็นประธานในพิธีสมโภชพระพุทธธรรมกายเทพมงคล ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร พระพุทธธรรมกายเทพมงคลเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดใหญ่ หน้าตักกว้าง 40 เมตร สูง 69 เมตร เท่ากับตึก 20 ชั้น เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคม 2560 สร้างเสร็จแล้วเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยพระพุทธธรรมกายเทพมงคลจะประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปประจำวัดปากน้ำเพื่อให้ประชาชนที่เลื่อมใสได้แวะเวียนมาสักการะบูชา พร้อมกันนี้ในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระราชินี ได้เสด็จนมัสการพระพรหมโมลี เจ้าอาวาสวัดปากน้ำในปัจจุบัน โดยเจ้าอาวาสได้ถวายพระพุทธธรรมกายเทพมงคลองค์จำลองให้แก่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและราชินีด้วย จากนั้นในหลวงและพระราชินีจึงได้เสด็จพระราชดำเนินกลับด้วยรถยนต์พระที่นั่ง หมายเลขทะเบียนรถ 1ดเด็ก-1991 กรุงเทพมหานคร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ